สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับซ่องอีสานสายจ๊วดนะครับ ขนเขาพี่น้องขนเขา เตรียมตัวสีเขามาเลี้ยงเฮ้ยจักหน่อยเนาะ ทหารเพิ่นมาหอดกับเจิมทหารแล้วเนี่ยเนาะเห็นปะ
ต้องเป็นทหารเหรอ
สวัสดีแชมป์ บ่ปากบ่บอกเลยเนาะ สวัสดีครับ แก้วแก้วแก้ว แดดคักแดดเนี่ย
รถมาจากโมงนะ
บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายสอง ไปครับ
ยังดีแดดครับ
ยายสีเขาตากแดดด้วยมื้อนี้ มาไหมมาไหม
ดันดันจังหวะนี้
ซับสองแล้วเฮา
ทันทันเอาน้ำไว้นะเอาน้ำไว้นะ เราไปไหนนะ เอาเสือเอาเสือให้เอา
ชิลมเหรอ ดันดิ มันงุย
ที่บอกข้างคือเราเหรอ
ดันมาดันมาดันเข้าไป อีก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 
ว่างบ่
พอแล้วพอแล้ว
ตัดได้อยู่แม่นบ่
ได้ดอกรถเบา โอ้ยซับลองพุ่นแม่ ปิ่นลงก็ชนะซะแล้วเนาะ ดับดับดับ
ผมคือบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะมื้อนี้วะ
มันบ่มีโรงเรียนได้บ่ผม ไปฝึกงาน มันแล้วล่ะ มันแล้วล่ะ เอ้ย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  ทับสองทับสอง
ต้องที่มาไป
เอาไปได้ว่านั่งหันนี่
ฮะ
ยายเถิมก็จำบ่ได้แม่มันก็จำกูบ่ได้ เออ กูได้ถอดแม่ดอก
ซ่องไหนนี่ซ่องไหนนี่
อีสานสายจ๊วด
โอ้สายจ๊วดฝากติดตามไหมเด้อ
ฮะ
ซ่องอีสานสายจ๊วด
ฝากติดตามไว้ด้วยครับ กด Subscribe กดใบมะกรูด
กดขา
กดขา กดหัวสิไข่ให้น้ำแน่ขนาด เอ้ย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  เอ้ยมาขึ้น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  โอ้ยเกือบ
สูงไงวะ
สูงอะเนาะเราบ่ได้คนบักบ่ได้คนให้หน้าลง เอาขนเขาครับขนเขาแดดกระแดดได้พี่น้องเอ้ย
แล้วจะแก่
นี่ได้ละเจ็ด ฟังกันแล้ว
นี่หนูอยู่
ฮะ
คือบ่มีของ
โอ้ยมันขึ้นเขาเกี่ยวเขาอยู่หน้ากูน่ะ โอ้หนูอยู่หันตัวไงหนึ่ง
กูมาแว่อยู่ข้าง
เว้นแต่บักสอนแล้ว มันเอาเบิร์รถอยู่นี่แม่นบ่ได้มึงฮอดอันหนทางแน่มึงได้ทอ
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวมัน อ๋อโอ้ ไปเอาเสียบอ่ะ
มันสีซอยอย่างเดียวเลย จะได้ไปค้นเขาเลย
คนเขาใส่
เขามาในบ้าน
สีวันบ่ หน้าเลย
หน้าสวน
มันเกี่ยวมือหรือเกี่ยวรถ
เกี่ยวแล้วแล้วเอามาตากไว้ไงสิกู้เขาขึ้นเล่าที่นี่
ขึ้นอยู่ว่ามื้อนี้ งานศพดิ
อันคนครบคนไหนครบหาคนสิแก้เขาให้พี่มาสั่น
ไปแก้เขาใส่หลับเนี่ยมันสิหมดล่ะ
งานศพเขาไปเรา
ห้ามเขากันหรอกจักแล้วแล้วแต่มึงแล้วแต่มอง
หาคนเท่านั้นว่าสั่น
ขอแค่หาคนบ่
รีวิวรถแน่นี่
รีวิวจังได๋ล่ะบัดนี้
รีวิวเครื่องรถแน่
รีวิวจังได๋ เครื่อง95แรงบ่ บิดไม่ไปจำไม่ไม่อะนะ
จับดีติดลม นี่ติดลมรถ มือของเฮาไม่เบียกดอกมาไทยเด่นซื่อๆดอก
บรรยากาศครับเก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศเกี่ยวเขา
ยามมื้อแลงกันจวด
ฟาดบึ้มเที่ยงขึ้นคือเก่า
บ่เฮ็ดหยัง
บ่เห็นหยังแต่ละมือ โถแต่โรงเรียนแม่นบ่ แม่นบ่
เหยียบเขา เหยียบเขาที่ไม่เกี่ยวยังไง
เหยียบเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ตายฮะ เหยียบเขาเฉย
ฮู้ สวยงามมากครับสวยงามมาก
ไม่แน่ว่าแก่บ่วะน่ะ
โอ้ยห้ามเจ้าของหน้าผมแล้ว เนาะแม่นบ่ซั่น
ยกมาอยู่ใส่บ่นั่งนี่ ตรงนี้แนวแก่
เย็บ เห็นนะเกี่ยว
มา
โอ้ย มีแต่น้ำมาแล้วเนี่ยเกี่ย เกินไป
อ้าวว่าไม่กินเลย
ยังวะยังวะ
เกี่ยวนึงบ่
เดี๋ยวนี่เที่ยวนี้ก็หมดตัว
เอาละคลิปมันยาวเรื่องที่ลงก็ได้
ตัดเอาก็ได้
คนเขาถ่ายรูปนี้เขาถ่ายเลยนี่ถ่ายเป็นชั่วโมง
เอ้า
ตัดเอา
ของเฮามันไม่ตัดดีคาดตัดนะวะ15 นาทียาวๆเลย
เดี๋ยวมันอยู่บ่หรือยังไง
เจ้าของหน้าเฮ็ดหยังให้กินก็กินนะเนาะ
อันนี้มันอยู่บ่
เฮ้ย
เดี๋ยวผ้าเดี๋ยวผ้า
ตักบาตรจะทำพระเข้าบ้านดิ
ยังก่อนละ4 คูณ 100บ่นี่
เอ้ย4 คูณ 100แล้ว
4 คูณ 4
งัดละพี่น้องเอ้ยงัด
บนบนพ่อ
เอ้ย
ฮะ ปนน่ะ ปนให้ยังนี่ปลาเฮาก็มีดิ
มันหมดอยู่บ่นี่มันหมดอยู่บ่นี่
นี่เด้ แอมปลาเฮานี่แหม เลี้ยงไว้บักหลายตัวล่ะ
มันเบิดอยู่บ่รอบนี้แม่
บ่หมดบ่หมด
หมดแล้ว
เหลือบักหลายหนึ่ง
มันก็ ไปก่อนอยู่บ่
ไปก่อนโลดรอบนึง
มันจะไปแอม มันตรงเนาะมันยังหลายหนึ่ง
เที่ยงน่าจะเบิด
โอ้ย้อนข้ามฟากบัดนี้
เที่ยงบ่หมดดอกหลายก็ยังบักหลายหนึ่ง ไปก่อนโลดมันสิเหลือพวกกระเทือน เดี๋ยว
บ่อยากใส่ถ่ายเว้ยบ่เลี้ยงถ่ายนำ
มันตัวบ่เลี้ยงเนาะตัวถ่ายคลิปเนาะ
เอา
<laughs> วันไหนนี่มือกลองมาจากมาแพงนี่
รับเก็บบรรยากาศอย่างเดียวเดียวนี่
พี่น้องเอ้ยไผว่าอีสานแหลงเลยโอ้
ไผว่าอีสานเลี้ยงจุงเขียนมาเบิ่งแหน่มีแต่แดดเป่งๆ
ย ไปบ่
<laughs> ฮ้อนอย่างเดียวว่าติ
ไปบ่
นั่นละย้อนมันเลี้ยง
ฮะ
เขาอยู่ในเกือบกันสองคำเลยนะ
นั่นละอยู่นั่นละย้อน
อิ่มหนึงกันมาน่ะเกือบแม่ ไม่เกือบมัน
คือ ไอ้ คอนวอยเลยนี่
ฮะ
เกือบมีคอนวอย
มันไหวทรงนี่
คอนเบิด
ข้ามิวเสียดิ
เสือขโมย
อ้าวเอ้ย
ว้ายเย้
เห็นไหมเนี่ย ห้าหัว
ไปจำไม่ใส่นี่ ไปจำไม่ใส่
โมเมนต์ตรงนั้นแตกเป้าน่ะเห็นอยู่นะ
<laughs>
ตรงนั้นแตกเป้า
มันใหญ่หลายจะแตกเปล่าเนาะ
ไป
เกินไปหัวหน้าว่าดิ
ทหารเนี่ยไป
ทหารมารอบนี้จ้อยๆจังวะ
ทีมงานมีแต่ทหารทั้งนั้นโอ้ย ทหารเครื่องทอน
หันเครื่องทอน
ตรงนี้แตกเป้า
แตกเป้า
จวดจัดฟาดบึ้ม เฮ้ย
รอบเท่าไรนี่
ฮะ
รอบที่สามบ่
เออ
เกี่ยวที่สามบ่นี่
สอง
เกี่ยวที่สามแล้ว
สามเออ
EP 2มีบ่
เว้ยมีเนาะเกี่ยวเขาเนาะเอ้ยสีเขาแม่
ตอนสีบ่ EP 2 ตอนสีบ่
สีเหรอเนาะ
อ๋อ
EP 2สีเขาเนาะ
เอ้า หาพี่น้อง
เหยียบ
อย่าเลี้ยงกันเนี่ยนี่ โอ้ย
เกินไปหัวหน้า
ยังแต่อันนี้ยังแต่กลาง โอ้โห
โอ้ยมันสูงมันบ่ได้ไปเท่าน่ะ ฮะ ได้พร้าวแล้ว หาน้ำมันหวานเย็น กลิ่น ฮะ กูกินมื้อมาขนข้าวกับไอ้แอมมัน แฟงหนึ่ง แซ่บอยู่ พู้นต้นเทิงพู้น พู้น พู้น เออ ของต้นเทิงพู้น คัก หวาน เนื้อกำลังพอดีเลย
ในน้ำ
ลอยน้ำปะ เดี๋ยวแล้ว หม่องกินเหล้าแล้ว ได้แล้ว ชมวิวเนาะ บรรยากาศชมวิว
ผู้สาวบอก
ห้องที่มันบ่เห็นเฮาแล้ว เอาติล่ะ มืดปานนั่น
ต้นมันโลด
ห่วย กินหลายปีแล้วนี่ บักพร้าวต้นนี้ สี่ต้นนี้ เพราะว่ากินบักพร้าวแล้วมันคึก แม่นอยู่บ่
บ่ได้กล้า บ่ได้ขายเท่านั้นแหล้ว
จักแล้วว่ากินบักพร้าวแล้วมันคึก มันคักเขาละ จนเช้าเพิ่นว่าเหี่ยวอันไหนฮอดเช้าๆ บ่ได้เอาแต่เช้า ยังล่ะ หนูท้องขาว
อันหนูขาขาวนี่คืออยู่
นี่ มื้อวาน มื้อก่อนกินอยู่แฟงนี่แหละ มื้อวานมื้อก่อน พอดีกิน
พอดี พอดีน้ำ คนนี้ไงพอดีกิน
เบรก เบรก ยังมันล่มบ่ เอา ปิดคลิปให้นะ ปิดคลิปให้นะ
คลิปปิดจังไหนล่ะพุ่นน่ะ
เอา โปรดติดตามตอนต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็
สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปนะครับ สวัสดีครับ
ครับ